รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำเลไหนเด่น โครงการไหนดี นี่นี่บี
ครับผม
บีอยากเป็นอะไรลูก
อยากเป็นพิธีกรครับผม
เนี่ยเนี่ยอย่าพูดพิธีกรพิธีกรรมไปลูกไปช่วยตากล้องเหมือนเดิมลูกไปไปลูกไปโอ้ยตบแค่นี้ ทำเลไหนเด่น โครงการไหนดี Home Buyers Guide มาแล้วสวัสดีครับผมแอนดี้เคพี่มุกครับและแน่นอนครับเริ่มต้นรายการก่อนที่ไปดูทำเลเด่นของเราในวันนี้อ่ะอ่ะอ่ะมีข่าวดีมาครับจะมีทางด่วนสายใหม่มาแล้วไม่สายใหม่นะครับไปฟังกันดู และทางด่วนสายใหม่นั่นก็คือโครงการที่จะเชื่อมระหว่างดอนเมืองโทเวกับทางด่วนศรีรัชกาญจนาภิเษกนั่นเองครับโดยจุดเริ่มต้นนะครับจะเริ่มจากดอนเมืองโทเวแถวๆช่วงที่ข้ามแยกรัชวิภาครับเขาจะก่อสร้างเป็นทางยกระดับขนาดสี่เลนแยกออกไปตามแนวถนนกำแพงเพชรสองครับแล้วก็จะไปเชื่อมกับทางด่วนศรีรัชกาญจนาภิเษกที่กำลังจะสร้างเสร็จอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วจุดเชื่อมต่อก็จะอยู่แถวๆสถานีขนส่งหมอชิดในปัจจุบันนั่นเองครับรวมระยะทางโครงการก็ประมาณ สามจุดหก กิโลเมตรครับโดยคาดว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะเข้าสู่การพิจารณาผลกระทบสิ่งแวดล้อมซึ่งก็จะทำไปพร้อมๆกับการขออนุมัติก่อสร้างจากคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับส่วนเงินค่าก่อสร้างก็ประมาณ ห้าพัน ล้านบาทเท่านั้นเองฝ่ายเจ้าของสัมปทานดอนเมืองโทเวกับทางด่วนศรีรัชกาญจนาภิเษกต้องขอบอกว่าท่านสองท่านนี้ลงขันกันคนละครึ่งครับเพราะเป็นเส้นทางที่เอื้อประโยชน์ให้ผู้ใช้บริการทางด่วนทั้งสองสายอยู่แล้วนั่นเองครับ โอ้ยอีกหน่อยฝั่งธงดอนเมืองดอนเมืองฝั่งธงก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วยังไงขอให้เรือเก๊กซิมว้ายเก๊กซิมไม่ใช่สิขอให้มีความสุขกันเยอะๆโอ้ยินดีล่วงหน้าเลยนะครับแต่นั่นคืออนาคตครับวันนี้เลยดีกว่าครับที่ผมจะพาคุณไปเนี่ยเป็นทำเลเด่นที่ใครที่กำลังมองหาคอนโดอยู่ในตอนนี้ผมบอกเลยว่าลาซานแบริ่งคือคำตอบ ชัวร์
ช่วง Home Survey สนับสนุนโดย สิบสี่ถึงสิบห้า พฤษภา Presale The Connect เพชรเกษม สี่สิบแปด รับส่วนลดครึ่งล้าน โทร หนึ่งเจ็ดสามเก้า โดยพฤกษาเรียลเอสเตท คุณอะไรเวสเกต บ้านแสนสบายใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง เริ่ม สามล้านแปดหมื่น บาท โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก เจ็ด สี่ สี่ หก
ลาซานแบริ่งแบริ่งลาซานทั้งสองซอยนี้ครับเขาเหมือนฝาแฝดกันเลยส่วนของลาซานเนี่ยยกให้เป็นพี่เพราะว่าเป็นสุขุมวิทหนึ่งร้อยห้าไงครับด้านแบริ่งก็เป็นน้องครับเพราะเขาคือสุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดลักษณะทางกายภาพของถนนนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับเป็นถนนสี่เลนที่เชื่อมจากสุขุมวิทไปสู่ศรีนครินทร์ทั้งคู่เลยนะครับเพียงแต่ลาซานในช่วงต้นๆเนี่ยจะแคบกว่าหน่อยครับเป็นถนนสองเลนสวนกันโดยทั้งสองซอยเนี่ยนะครับก็สามารถใช้รถไฟฟ้า บี ที เอส ที่สถานีแบริ่งร่วมกันได้อีกด้วยครับ สิ่งอำนวยความสะดวกของทั้งสองซอยนะครับ นอกจากที่จะเป็นร้านค้าอาคารพาณิชย์ต่างๆ แล้ว ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ ในละแวกนี้ก็ต้องเป็นเซ็นทรัลบางนาครับ แต่ถ้าอยากได้แบบครบๆ จริงๆ เนี่ย ก็เลยออกไปตรงเมกาบางนาก็ได้เหมือนกันนะ รถไม่ติดเดินทางสะดวก และในอนาคตตรงใกล้ๆสี่แยกบางนา ก็จะมีห้างใหญ่ของกลุ่มเดอะมอลล์เกิดขึ้นอีกด้วย ซึ่งก็คงทำให้ทำเลแถบนี้คึกคักขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวกันเลยทีเดียว แต่ที่เป็นจุดเด่นจริงๆของลาซาลแบริ่งก็คือโรงเรียนครับ ทั้งสองซอยนะครับมีโรงเรียนชั้นนำหลายแห่งเลยทีเดียว โรงเรียนเซนต์โยเซฟ โรงเรียนลาซาล โรงเรียนบางกอกพัฒนา โรงเรียนเซนต์แอนดรูดูสิครับ ระดับอินเตอร์ทั้งนั้นเลย คอนโดมิเนียมที่ขายดิบขายดีในย่านนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นการซื้อของกลุ่มผู้ปกครองนี่แหละครับ โดยในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ คอนโดลาซาลแบริ่งถือว่าฮอตมาก ๆ ทั้งตึกสูง ตึกเตี้ย เปิดขายเท่าไหร่ก็หมด โดยเฉพาะช่วงต้นๆซอยที่อยู่ใกล้สถานี บี ที เอส ครับ ราคาเนี่ยแตะขึ้นไปถึง แปดถึงเก้าหมื่น บาทต่อตารางเมตรเลยนะครับ ส่วนที่ห่างออกไปทางด้านศรีนครินทร์เนี่ยราคาก็จะย่อมเยาวกว่าครับ เริ่มต้นสัก สี่ถึงห้าหมื่น บาทต่อตารางเมตร คอนโดห้องหนึ่งเนี่ยไม่ถึงล้านก็ยังมีเลยนะครับ แต่อย่าชะล่าใจไปนะครับ ราคาที่ว่าแบบนี้ก็อาจจะมีได้อีกไม่นานนะ เพราะว่าทางฝั่งศรีนครินทร์เนี่ยก็กำลังจะมีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าวสำโรงเข้ามาด้วยเหมือนกัน ซึ่งก็จะมีสถานีส่วนตัวกันทั้งสองซอยเลยทีเดียว นั่นก็คือสถานีศรีลาซาลและสถานีศรีแบริ่ง โดยความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายนี้นะครับคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ภายในปีนี้อย่างแน่นอนครับ และจะแล้วเสร็จไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สุดยอดมากลาซาลแบริ่งของแอนดี้ โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าภูมิใจนำเสนอมากครับ ตรงนี้คือทำเลเด่นมาก ๆ เลยทีเดียว คุณอยากได้ห้างใหญ่โรงเรียนดัง เขามีให้หมดครับ มองซ้ายมองขวาโอ้จะเดินไปไหน คุณไม่หลงทางอย่างแน่นอน และหน้าซอยหลังซอย เดี๋ยวก็มีรถไฟฟ้าขนาบทั้งสองด้านเลยทีเดียว สุดยอด มาถึงตรงนี้แล้วจัดไปเลย Home Choice แรกของแอนดี้ครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นพี่ชายที่สุดหล่อของผม เขาเคยมีนะฮะนะ The Excel จำได้ปะมีหลากหลาย The Excel นะฮะ แต่นามสกุลนั้นเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ และครั้งนี้เขาบอกว่า อย่างนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเจอกัน ไป The Excel Group
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย ริเวล่าอัพคอนโดหรูใกล้รถไฟฟ้าคุ้มที่สุดในเมืองทองธานีการันตีการลงทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีโทร ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤษภา Presale The Connect เพชรเกษม สี่สิบแปด รับส่วนลดครึ่งล้าน โทร หนึ่งเจ็ดสามเก้า โดยพฤกษาเรียลเอสเตท
มาถึง Home Choice แรกของเราครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในซอยลาซานที่ต้องบอกเลยว่า โครงการของเขาอยู่ติดกับถนนใหญ่ครับ ถัดไปอีกนิดนึงก็เป็นโรงเรียนลาซานฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้านอาหารอร่อยๆครับ และวันนี้แน่นอนครับเราอยู่ที่ The Excel เป็นแค่ชื่อครับ แต่นามสกุลเนี่ยเขามีหลายนามสกุลเหลือเกิน และวันนี้ครับจะพาคุณมาเจอกับนามสกุลใหม่ของเขาครับที่มีคอนเซ็ปต์ง่ายๆครับคือชีวิตง่าย ๆ ที่ได้ไม่ยากครับ Oh my god และอยู่แล้วต้อง groove และขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ The Excel Groove ไปครับ ไปพบกับพี่ก๊อฟกันดีกว่า และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ชายที่แสนดีครับ พี่ก๊อฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องแอนดี้
หล่อเหมือนเดิม
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ดีใจด้วยครับ
ขอบคุณครับ
นี่เมื่อกี้นี้ไปถ่ายอยู่ข้างนอกได้เห็นภาพโครงการของพี่แล้ว ดูสวยมากอลังการมาก
อลังการ
คอนเซ็ปต์ของพี่นี่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเนาะ
คือเราโครงการเราพยายามพัฒนาสิ่งที่ดีๆให้กับลูกค้าเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นโครงการนี้ก็มีคอนเซปต์ว่าเป็น
ครับ
Luxury Loft
อ๋อ
นะครับ เป็นการพัฒนาการจากโครงการที่เป็น Bearing โครงการแรก
อ่า
โครงการ สอง Highway X Hybrid นะครับ
Hideaway Hybrid
Excel Park อันนี้ที่
Park
ห้า ก็เป็น Excel Groove
อ่า
Excel Groove ก็คือชีวิตง่ายๆ
ครับ
ได้ง่ายๆ
อืม
นะครับ ก็คือว่าเป็นผสมผสานทุกอย่างในชีวิตความสนุกสนาน
ก็คือเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วคำว่า groove ก็คือการคึกคักสนุก
คึกคัก
movement ตลอดเวลา
ใช่ moving การเลือกอีกอันหนึ่งก็คือเป็น progressive condo
อ่า
คือ มันเป็นการ movement อยู่ตลอด
ครับผม
มีความเคลื่อนไหว มีความสนุกสนานมีการเติมเต็มทั้งหมด
ครับ นี่
นะครับ
คราวนี้เรามาพูดถึงคอนเซปต์กันดีกว่า Loft Luxury ยังไงอะพี่
ครับ ใช่ครับ Loft Luxury จริงๆ โครงงานนี้ก็คือ เนื่องจากลูกค้าของเราเนี่ยยังเป็นกลุ่มหนุ่มสาวทำงานอยู่ เพราะฉะนั้น
อ่าแน่นอน
Loft นี่เป็นที่รู้จัก
ครับ
นะครับ แล้วก็เทรนด์ก็กำลังมา
มันคือสไตล์ดิบๆที่คนไทยชอบอะ
ใช่ใช่
คือมันไม่ต้องหรูหราอะไรมากมายแต่มีความดิบปูนเปลือย
อ่า อะไรอย่างเงี้ย
นะ หรือว่าจะเป็นเรื่องเคาน์เตอร์อะไรที่มันดูแบบไม่ไม่เฟอร์นิเจอร์
ใช่
modern จ๋าถูกไหม
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อยากเติมเต็มบางส่วนให้มีความหรูมากขึ้น
อ่า อ่า
นะฮะความหรูตรงนี้ก็คือมันไม่ใช่แค่หรูแค่ไอการตกแต่งแต่เราหรูทั้งเรื่องของ
ครับ
facility ทุกอย่าง การเติมเต็มนะครับ
ยังไง
อย่างเช่นโครงการของเราเนี่ยข้างหน้าโครงการมีทั้งซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
นะครับ มีกาแฟ ร้านกาแฟเป็นคาเฟ่นะครับมีร้านอาหารญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นนอกจากนั้น
อืม ครับ อืม
Facility เนี่ยเราเนื่องจากโครงการตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ เจ็ด ไร่หนึ่งงาน เพราะฉะนั้นเราก็เลย create ตรงนี้ให้เป็น community ด้วย
สุดยอด
ลูกค้าสามารถใช้ชีวิตประจำวันตรงนี้อยู่ได้ เราทำมี jogging track
อืม
มี co-working space มี coffee gallery มีฟิตเนสสามฟิตเนส
ครับ อืม
มีสระว่ายน้ำสามสระ
โอ้
ซึ่งมันมันมันอะไรที่มัน fulfill อ่ะ มันเติมเต็ม
ถูกต้อง นี่ก็คือ facility ส่วนกลางไปทั้งหมด คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าบ้านของเรามีกี่ type
มีสาม type ครับ
อืม
ก็เป็นหนึ่งห้องนอนทั้งหมด
ครับ
ยี่สิบห้า ตารางเมตร ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร แล้วก็ไซส์ใหญ่สุดเป็น
อืม
สามสิบ ตารางเมตร
แต่ทั้งหมดที่ว่านี้คือหนึ่งห้องนอนคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
ผมว่าวันนี้ต้องขออนุญาตให้พี่ชายสุดที่รักพาไปดูหน่อยได้ไหม
โอ้เชิญเลยครับ ด้วยความยินดีครับขอบคุณครับ
ไปครับ มาครับ
เชิญครับ
โอ้พี่พี่คอครับ นี่
ครับ
แบบเป็น loft ดิบๆอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อ จริงๆเนี่ยเราต้องการที่จะสร้าง mood loft ใน sales gallery ของเราให้เห็นความเป็น loft
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจริงๆในข้างในเนี่ยเป็น loft luxury
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ในห้องตัวอย่าง
ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
อ๋อ สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟสวัสดีค่ะพี่แอนดี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ห้องตัวอย่างได้เลยค่ะ
อย่างนี้เลยเหรอพี่
ใช่ครับครับเชิญเชิญครับ
โอ้ชอบมาก ขอบคุณมากครับ ว้าวสุดยอด
หรูขึ้นนะ
ใช้ได้เลยพี่ นี่พี่ปรับไปเรื่อยๆเลยนะ คือแบบ
เราปรับขึ้น
โอ้โห ดูแบบใช้คำว่าไฮโซได้ปะ
ได้เลยครับ
แต่เป็นไฮโซที่จับต้องได้
จับต้องได้ราคาเอื้อมถึงใครๆก็ซื้อได้
อื ม นี่ครับ โอ้โห อ่ะ มาพูดถึง type ห้องนี้ดีกว่า อันนี้ใหญ่สุดยัง
อันนี้ใหญ่สุดครับเป็น
กี่ตารางเมตร
หนึ่งห้องนอน สามสิบ ตารางเมตร
เดี๋ยวก่อนนะ เข้ามาเสร็จปุ๊บเจอครัวหน่อย ขอดูครัวหน่อย
ครัวตรงนี้ครับ ครัวเราจะแยกเป็นครัวปิดด้วยครับ ครัวแยก
โอ้ อันนี้ให้หมดเลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ให้ไปเลยครับ ตามนี้เลย
โอ้โห ดูสิ นี่คือคือเดี๋ยวก่อนนะ วัสดุที่พี่ให้เนี่ย มันไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหม
ไม่เหมือนเดิมมันอัปเกรดขึ้น ในเรื่องของครัวนี่ก็กว้างขึ้น
ครับ
นะครับ แล้วก็มีข้างบนที่เก็บของมากขึ้น
โอเค
เป็นครัวกั้น แล้วก็มีฟังก์ชันที่ครบมากขึ้นนะครับ
อืม โอ้โห ดูห้องน้ำ
สังเกตดูไหมฮะ นี่คอนโดล้านกว่าบาท เราให้กระจกแบบเป็น temper นะ
อือหือ พี่
เราเรา aim ได้เลยว่าเป็นคอนโดล้านกว่าบาทให้กระจกแบบ temper นิรภัยนะครับ
ครับ
ฝักบัวยาวมีที่ใส่สบู่
โอเค
มีเคาน์เตอร์ มีกระจก
อือฮึ
คือผมว่าเป็นอะไรให้อย่างนี้เป็นอะไรที่แบบ
ให้อย่างนี้เลยเหรอ หมดเลย
หมดเลย
โอ้โห ผ่านไปสองห้องสวยงามมาก มาถึงห้อง
ใช่
living room ห้องนั่งเล่นของเรา
ห้องนี้มีความพิเศษก็คือว่าห้อง living room เนี่ยจะใหญ่
อืม
นะครับ มีโต๊ะกินข้าวนะครับ มีโซฟานะครับมีโต๊ะทำงาน
ครับ อืม
นะครับ ที่สำคัญระเบียงกว้าง
นี่เดี๋ยวก่อนนะพี่ คือพี่เลยบอกว่าทุกอย่างที่เราเห็นตรงเนี้ย โซฟาก็ได้ โต๊ะก็ได้
ใช่
ที่วางทีวีก็ได้ ชั้นทุกอย่างได้หมด
ใช่ครับ
โต๊ะทานข้าวก็ได้ ห้องนอน ห้องนอนนี่ก็ให้สไลด์
ห้องนอน
บานสไลด์แบบนี้ไหมพี่
ตามนี้แหละครับ
อันนี้คือให้ด้วย
ให้ด้วยให้ด้วย
โอ้โห นี่ ตู้ก็ให้
ให้
ให้
ให้ นี่ก็ให้
แอร์ก็ให้ นี่ก็ให้
แอร์สองตัวครับ
ให้แอร์สองตัวด้วย
ใช่
โอ้โหพี่ผมบอกเลยว่า สามสิบ ตารางเมตรแล้วพี่ให้แบบ full fully furnished อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
โอ้โห
นี่ สามสิบ ตารางเมตรแล้วนะครับ
ครับ
แต่พี่อยากให้น้องแอนดี้ไปดูห้อง ยี่สิบห้า ตารางเมตร
โอเค
ห้องที่เล็กสุดของเราว่ามันจะเล็กจริงหรือเปล่า
เอาสิมาสิไปสิครับ
ใช่ เชิญเลยครับ
มาเลย โอ้
เชิญนั่งน้องแอนดี้
ขอบคุณครับ
เป็นไง โซฟานุ่มไหม
เดี๋ยวก่อนนะ นุ่มมากอันนี้ให้ด้วยปะ
ให้
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
โหคุณผู้ชมครับนี่ห้องยี่สิบห้าตารางเมตรเป็นห้องน้องเล็กสุด
ใช่ แล้วก็
แต่ <laughs> ดูสิ
โซฟานั่งสบายสองคน
สบายมากแล้วดูมันใหญ่มากพี่
เห็นไหม
โหยเดี๋ยวก่อนนะขออนุญาตนะพี่
เชิญเชิญเชิญ
นี่ก็คือให้แบบนี้เลยเหรอ
ให้แบบนี้เลย
ครัวก็ให้อย่างนี้
ให้อย่างนี้เลย
ด้านหลังครบคุณผู้ชมครับ
ครบ
ผมไม่รู้จะพูดไงแล้วว่าพี่คอป ดี เอ็กเซล ของพี่นี่แต่ละขั้นนี่แต่ละนามสกุลที่พี่เปลี่ยนไปเนี่ยมันมักจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อย่างนี้ตลอดนะ
ถูกต้องครับ เราต้องทำสิ่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆให้กับลูกค้าของเรา
ต้องปรบมือครับให้กับพี่ชายของเราพี่กอล์ฟ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้โครงการสร้างไปไหนละ
โครงการนี้นะครับ เรากำลังจะเปิดขายจริงๆแล้วเราเปิดให้ลูกค้าชมห้องตัวอย่างก่อน
ชมก่อนและจองก่อน
อ่า ลงทะเบียน แล้วเราจะเปิดขายคือวันที่ ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองวันเท่านั้น
วันนี้วันที่แปดพฤษภาคมโอ้ยเหลือตั้งยี่สิบเอ็ดวัน
ครับ เราอยากให้ลูกค้าเนี่ยมีโอกาสได้เข้ามาชมห้องตัวอย่าง
ครับ
ทำเลจริง ได้มาดูคอนเซปต์นะครับ แล้วก็จะได้มีเวลาตัดสินใจ
ผมบอกเลยเข้ามาดูแล้วคุณต้องชอบ
โอ้ ขอบคุณครับ
และด้วยความที่พี่อยู่ด้วยใช่ไหม
แน่นอนครับ
และพี่จะดูแล take care ทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ผมเชื่อได้เลยเป็นอย่างดีมากนะครับ
อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ใช่ครับ
อ่ะโครงการจะเริ่มสร้างเมื่อไหร่
จริงๆ โครงการเราจะเริ่มสร้างปลายปีนี้นะครับเฟส
โอเค
เฟสหนึ่งกับเฟสสองปลายปีนี้นะครับ
ครับเสร็จ
แล้วก็เสร็จก็คือประมาณปลายปีหน้า
โอ้ยเร็วมาก
เร็วครับ
โอเคเลยแล้วก็รวมไปถึงเอ่อ
ครับผม
location ของเราก็ดีมากๆถนนใหญ่ทะลุไปได้หมด
ติดถนนใหญ่ลาซาน ได้หมดนะครับ แล้วก็รถไฟฟ้าสองสายสายสีเหลืองกับสายที่แบริ่งกำลังวิ่งอยู่
ครับผม อืม ถูกต้องเลยทีเดียวราคาครับพี่เริ่มต้น
ครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ย
ห้องนี้เลยใช่ไหม
ห้องนี้เลยนะให้ทุกอย่างตามนี้นะ ห้องนี้เริ่มต้น เก้าแสนเก้าหมื่น ครับ Fully Furnished ยี่สิบห้า ตารางเมตร และไม่ใช่แค่มีห้องเดียวนะครับ คือมีหลายห้องมาก
และราคาอย่างห้องห้องห้องใหญ่เลยล่ะสามสิบ
ห้องใหญ่เนี่ยจริงๆก็ประมาณล้านสี่ล้านห้าครับ ห้องที่ใหญ่สุดใช่ครับ
ฮะ ไม่ใช่สองล้านกว่าเหรอ
ไม่ไม่ไม่ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับ
งั้นพี่บอกเลยดีกว่าว่าตอนนี้เราต้องลงทะเบียนยังไงถึงจะจองก่อนได้
ก็ง่ายๆครับ ตอนนี้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาชมห้องตัวอย่างจริงนะครับ ก็ลงทะเบียนที่ Sales Gallery ได้นะครับ หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กเซลคอนโด ดอท คอม นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนมีส่วนลด
อืม
หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เราเปิดจอง สอง วันเท่านั้นนะครับ
ครับ
ก็วันที่ ยี่สิบแปด กับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตของโจกับก้องโนโวด้วยอยากให้มา enjoy กัน
โอ้โห วันนี้ขอบคุณพี่ก๊อฟมาก ๆ ที่
ขอบคุณน้องแอนดี้มาก
พามาทัวร์แล้วก็ให้โอกาส Home Buyer เนี่ยมา The Excel ทุก ๆ นามสกุลเลย
เช่นกันครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โชคดีครับพี่ก๊อฟ โอ้ยก่อนนิดนึงเถอะ โอ้ยนุ่มมากโซฟาคุณผู้ชมครับ โครงการดี เจ้าของนิสัยดี ราคาดีดีทำเลก็สุดยอดดีมาก ดีครบไปหมดทุกอย่าง ดูแล้วชอบแล้วรีบมาครับ The Excel Groove อืม โอเค ตอนนี้ Home Choice แรกของเราอยู่ที่ลาซาลแต่ Home Choice สองเราเนี่ยต้องข้ามไปที่ งามวงวาน สักครู่เดียว ตอนนี้ขอ ได้แต่ฝันว่า
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย ริเวล่าอัพคอนโดหรูใกล้รถไฟฟ้าคุ้มที่สุดในเมืองทองธานีการันตีการลงทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีโทร ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ ซิรินเฮาส์บางนา บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ ราคาเริ่มต้น สาม ล้านบาท โทร หนึ่งหกสองสอง
มันจะดีแค่ไหนคุณผู้ชมครับ ถ้าเราได้อยู่ในสถานที่ที่อยู่ใจกลางความสะดวกสบายทุกอย่างเลย ห่างเดอะมอลล์งามวงศ์วาน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นครับ ใกล้ถนนใหญ่ ใกล้ทางด่วน มีรถไฟฟ้าให้เลือกใช้อีก สาม สาย โรงเรียน โรงพยาบาล มหาวิทยาลัย ทุกๆอย่างอยู่ใกล้แค่เอื้อมครับ ทำเลดีมากใช่ไหมครับ เพราะที่นี่คือซีนคอนโดครับ ไปดูกันเลย ใหญ่ไหมครับคุณผู้ชมครับ นี่ต้องบอกเลยนี่คือส่วนของหน้าห้องนะครับ ของไซส์ สามสิบห้าจุดห้า ครับ เป็น one bed extra ของที่นี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีนคอนโดค่ะ
ขอบคุณมากครับแหม
ใหญ่ไหมคะ
ใหญ่มากคุณอุ๊ครับ ผมต้องบอกเลยว่าชอบมาก
<laughs>
นี่คือความเป็น extra ของที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหดูสิครับคุณผู้ชมครับ นี่นี่คือสิ่งที่ผมรอคอยรู้ป่ะ เพราะว่าปกติแล้วคอนโดเข้ามาก็จะเป็นอะไร ห้องครัว
อ่าห้องใช่ห้องรับแขก
อ่ะถูกต้องซึ่งก็มีแต่ว่าเข้ามาแล้วตรงนี้มันเป็นความเป็น extra
ใช
ซึ่ง่ยังไงพื้นที่ตรงนี้คือเราให้จริงๆใช่ไหมฮะ
ให้จริงให้จริงค่ะพื้นที่ตรงนี้อ่าอย่างถ้าคุณผู้ชายชอบเก็บรองเท้า
ครับ
โชว์ไปเลยค่ะ
นี่ไงไมเคิลจอร์แดน
เก็บได้เลยใช่
ทุกซีรีส์ครับมีหมดนี่
ใช่นะคะ
สวยงามมากนะครับนี่คือเป็นการบิวให้เป็นตัวอย่าง
ใช่ใช่ค่ะ
นะให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเออมันเป็นแบบนี้แต่แล้วแต่คุณเลยครับนี่นักปั่นจักรยานกำลังอิน
ได้เลย
สบายเบอร์
จักรยานก็เก็บได้
วางกระเป๋าเดินทางตรงนี้ก็ได้
ได้ ได้ค่ะจริงๆจักรยานสองคันได้นะคะดันขึ้นสูง
อ่า
คันหนึ่งอีกคันหนึ่งอยู่ด้านล่าง
เยี่ยมเลยชอบมากนะเดี๋ยวเราเข้ามาดูส่วนส่วนอื่นๆบ้างดีกว่า
ได้ค่ะ
เข้ามาตรงนี้แล้วคุณอุต้องบอกงี้ครับว่า ไม่คิดว่าจะเป็น สามสิบห้า จริง ๆ นะ เพราะว่าเนี่ยดูสิ ห้องครัวก็มีอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่วาง
ตู้เย็น
ตู้เย็น
ใช่ค่ะเคาน์เตอร์ครัวเรามีให้
ให้อย่างนี้เลยป่ะ
ให้อย่างนี้เลยค่ะ
คือ
เซตนี้ให้ตามนี้เลย
นี่เลยใช่ไหมฮะแล้วตรงนี้ก็ได้แบบนี้
ใช่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
โอ้ ดีมากเลยดูสิ นี่ มีชั้นมีอะไร โอเคเรียบร้อย
เก็บได้ค่อนข้างเยอะค่ะ
ส่วนด้านนี้ก็คือเป็นไงฮะ
ด้านนี้มีให้เหมือนกันโต๊ะทานอาหารอเนกประสงค์นะคะตรงนี้ไม่ใช้พับเก็บได้พื้นที่ใช้สอยห้องเพิ่มมากขึ้นค่ะ
พื้น ครับ เยี่ยมมากเยี่ยมมากเลย โอเค แล้วโซฟาครับ
โซฟาไม่มีให้นะคะหลักๆเลยเราให้เป็น
โอ้
built-in ในส่วนของตัวระเบียงตามนี้เลยนะคะ วางเครื่องซักผ้าได้ในส่วนของแอร์เราวางในส่วนของคอยล์ร้อนคอมเพรสเซอร์เนี่ยออกด้านนอก
ครับ
เพื่อที่ว่าเวลาเราตากผ้า
อืม ครับ
ความร้อนจะได้ไม่เป่าเรา
เยี่ยมเลยครับ ก็ถือว่าเป็นมันครบหมดนะ
ใช่ค่ะ
ครัวที่ซักล้างเองเอ่ยหรือว่าจะเป็นที่ผ่อนคลายของเราทีวีใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงยังได้เลย
ใช่ ได้ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ไม่มีปัญหา
แล้วออกสามารถเอาไป take view ได้
ใช่
ไปดูห้องนอนบ้างดีกว่า
ได้เชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับ นี่
เตียง ห้า ฟุตที่โครงการให้นะคะแอร์สองเครื่องเลยค่ะห้องนอนหนึ่งนะคะ
โอ้ ให้แอร์สองเครื่อง
ห้องรับแขกอีกหนึ่งตู้เสื้อผ้าตามนี้เลยค่ะ built-in ตามนี้เลยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำโครงการให้ตามนี้เลยนะคะ ทั้งกระเบื้องสีนี้
ครับ อืม
โมเสสตามนี้ค่ะ สุขภัณฑ์คอตโต้ตามนี้เหมือนกัน
เยี่ยม
นะคะ
แต่นี่เราก็ไม่ได้มีแค่แบบเดียวถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เรามีกี่แบบจริงๆแล้ว
โครงการเรามีสี่ type สี่แบบ
ครับ
นะคะเรามี ยี่สิบแปดจุดห้า นะคะสามสิบห้า
อืม โอเค
สามสิบห้าจุดห้า สาม type นี้เป็น one bed หมดเลย
อ่า โอเค
นะคะ ส่วนอีก type หนึ่งเป็น two bed ค่ะ สี่สิบหก ตารางเมตร
สุดยอดมาก <laughs> จำนวนยูนิตทั้งหมดของโครงการ
ทั้งหมดนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด ยูนิต
อืม
นะคะ ถ้าลูกค้าชอบความเป็นส่วนตัว
อืม
แนะนำเลยค่ะ โครงการเราต่อฟลอร์
อ่า
สิบเอ็ด ห้องเท่านั้น
และส่วนกลางครับ
สระว่ายน้ำมีให้
โอเค
นะคะ ฟิตเนสมีให้
อืม
ส่วนกลางอาลิฟต์อูนำเสนอเลย ตึกนี้ low rise แปด ชั้น เราให้ลิฟต์ถึง สอง ตัว
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ถึงเวลากับราคาที่เรารอคอยกันมากๆ ราคาของที่นี่เท่าไหร่ครับ
อูแจ้งเป็นราคาเริ่มต้นนะคะ
โอเค
หนึ่งจุดเก้า เท่านั้นค่ะ
หนึ่งจุดเก้า ล้าน
ใช่
ก็คือ ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดจุดห้า
จุดห้า เอาห้องนี้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ใช่ค่ะ ห้องนี้ประมาณสองล้านสาม
สองล้านสามเอง
เริ่มต้น ใช่
เอาห้องใหญ่สุดประมาณเท่าไหร่ฮะ
สี่สิบหก ตารางเมตร two bed เริ่มต้น สามล้านหนึ่ง
สามล้านหนึ่งนะครับ
เหลือสามห้องเท่านั้นค่ะ
รีบกันหน่อยแล้วกัน สามห้องเท่านั้น
ใช่ค่ะ
นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณอุ๊มากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ที่พามาดูห้องสวยๆ และก็อยู่ใกล้กับทุกสิ่งอย่างจริงๆนะครับ
ใช่
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ คุณแอนดี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่คือซีนคอนโดครับ ใบไม้ยังเปลี่ยนสี นาทียังเปลี่ยนไป คนรักยังนอกใจ แล้วอะไรจะแน่นอน ผมไงครับ แอนดี้ เขมิมุก กับ Home Buyers Guide เราจะไม่หนีไปไหน เราจะอยู่อย่างนี้ทุกอาทิตย์ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่เจอผม bye bye <laughs> ผมไม่อยู่แล้วอย่างนั้น แต่ไม่มีทางครับ ยังไงผมก็จะอยู่กับคุณตลอดไป จะไปหาทำเลเด่นๆ โครงการดีๆ และพิธีกรดีๆ แบบนี้อยู่กับคุณตลอดไปครับ ยังไงอย่าลืมนะครับ คิดถึงผมช่วงระหว่างวันธรรมดาก็ YouTube กันได้ กด Subscribe กันด้วยครับ แล้วก็ตามไปถึง Facebook กดไลค์กันเยอะๆแอนดี้จะได้อยู่กับคุณนานๆครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ